สวัสดีครับผมเจอกันกับ ZoLKoRn Vlog นะครับวันนี้มีข่าวประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับกิจกรรมการแข่งขันการ overclock จากทาง MSI มาฝากกันบางท่านอาจจะทราบแล้วบางท่านอาจจะยังไม่ทราบสำหรับท่านที่ทราบแล้วก็น่าจะเป็นท่านที่ได้รับชมบทรีวิวเมนบอร์ด MSI Max B560 Tomahawk Wi-Fi ตามที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอนะครับซึ่งมีการพูดถึงและมีรายละเอียดต่างๆใน description แต่วันนี้เดี๋ยวผมจะมาแนะนำนะครับจะมาพูดถึงเรื่องนี้อีกรอบหนึ่งสำหรับท่านที่อาจจะสนใจนะว่า เข้าร่วมแล้วมันจะ ยากไหมนะครับมันจะ วุ่นวายขนาดไหนลองมาดูนะรายละเอียดทั้งหมดวันนี้ก็มีอยู่ในลิงก์ description ด้านล่างด้วยนะครับโดยชื่อกิจกรรม มีชื่อว่า MSI B560 Memory Try It Overclocking Competition นะครับสำหรับรายละเอียดทั้งหมดเลยตามนี้มีให้อ่านทั้งหมดว่าคร่าวๆนะคุณจะต้องใช้เมนบอร์ดจากทาง MSI เมื่อซื้อแล้วจะต้องไปลงทะเบียนนะครับในลิงก์ที่กำหนดจากนั้นก็สามารถร่วมสนุกได้ทันทีโดยเป็นเมนบอร์ด B560 รุ่นใดก็ได้นะและหลังจากที่ ทำการ overclock เสร็จแล้วต้องการส่งผลก็เข้ามาที่ลิงก์เข้าร่วมนะครับ อ้าวไม่โหลดอีกเกิดอะไรขึ้น refresh นี่มาแล้วนะครับก็กรอกรายละเอียดตามนี้กรอกโดยอย่าลืมว่าจะต้องเก็บภาพตามที่ MSI กำหนดหรือตามกติกาให้ครบถ้วนโดย CPU-Z นะครับจะต้องเป็น MSI version และมี Hardware Info โชว์ในส่วนของอุณหภูมิ CPU นะครับโดยซอฟต์แวร์ทั้งหมดสามารถดาวน์โหลดได้ จากลิงก์ในหน้าเพจตรงนี้แหละนะคราวนี้นะครับลองมาดูกันว่าสเปคหรือ System ที่ผมเตรียมมาก็ยังคงเป็นเมนบอร์ดตัวเดิมที่รีวิวไป Max B560 Tomahawk Wi-Fi นะครับซึ่งเป็นตัวที่รีวิวในวันก่อนและวันนี้ผมใช้ RAM bus 4000 จากทาง Thermaltake และตอนนี้ก็เปิด XMP เอาไว้อยู่ซึ่งเป็นบัส 4000 นะครับแล้วถ้าผมต้องการเข้าร่วมสนุก สำหรับท่านที่ อาจจะไม่มีความรู้ความสามารถมากนักหรือไม่เคยเล่นไม่เคยลองเกี่ยวกับเรื่องของการ overclock ไม่ได้ปรับแต่งไม่รู้ว่าจะปรับแต่งอย่างไร MSI ก็มีโหมดหรือมีฟีเจอร์ที่อำนวยความสะดวกที่ชื่อว่า Memory Try It นะครับสามารถลองได้ง่ายๆเลยไม่ว่าจะเป็นแรมคู่ไหนแรมตัวไหนก็สามารถทำการทดลองหรือทำการ overclock ได้นะเริ่มต้นทำการ Restart เพื่อเข้าสู่ BIOS นะครับ Restart ก็ทำการกดปุ่ม Del เพื่อเข้าสู่หน้า BIOS จากนั้นนะครับ เดี๋ยวรอนิดหนึ่งนี่ตัว Debug LED แสดงสถานะว่าข้ามแรมมาแล้วไปที่ VGA และทำการบูตเมื่อเราเข้าสู่หน้า BIOS ขอย้อนกลับไปลักษณะนี้ก่อนโดยปกติบางท่านที่อาจจะไม่คุ้นเคยกับเรื่องของการ Overclock เมนูหรือหน้าตาของ BIOS ของ MSI จะเป็นลักษณะนี้เรียกว่า Easy Mode หากต้องการให้สะดวกในการ Overclock จะแนะนำ Advanced Mode จากนั้นเมื่อเข้าสู่หน้าตาแบบนี้ มองหาเมนูที่ชื่อว่า OC หรือว่า Overclocking คลิกเข้ามาหรือใช้คีย์บอร์ดนะครับ และมองหาเมนู Memory Try It ตามที่เห็นอยู่บนหน้าจอ ซึ่งเบื้องต้นผมมี RAM bus 4000 ชิป Hynix จากทาง TT ผมเปิด XMP หลายท่านน่าจะคุ้นเคยกันดี ตรงนี้ขออนุญาตปิด XMP จากนั้นลองมาใช้งาน Memory Try It Memory Try It คืออะไรก็คือเมนูหรือฟีเจอร์ช่วยเหลือในการ Overclock อย่างง่าย โดยเมนบอร์ดจะพยายามคำนวณพยายามปรับตั้งค่าให้กับเราเองว่าได้หรือไม่ได้กับความเร็วที่เราเลือกใช้นะครับ แรมของผม bus 4,000 และเมนบอร์ดตัวนี้จากที่ผมรีวิวไปครั้งก่อนนะครับก่อนหน้านี้มันสามารถบูตแรมที่เป็นชิป Hynix หลายๆตัวที่ความเร็ว 5066 ได้ง่ายๆ ตัวนี้เดี๋ยวผมลองดูที่ 5066 ก่อนแล้วกันว่าจะได้หรือเปล่า เมื่อเลือกแบบนี้แล้วนะครับก็เสร็จแล้วล่ะไม่ต้องปรับอะไรมากมายเลย จากนั้นทำการกดปุ่ม F10 บนคีย์บอร์ดแล้วก็กด Enter เพื่อยืนยันนะครับว่าเราต้องการเซฟและมารอดูตัว EZ Flash หรือถ้าหากไม่มีก็ลุ้นเอาอย่างเดียวนะครับหรือบอร์ดบางตัวมี Debug ติดอยู่ที่ดวงที่ 2 ตรงนี้คือ RAM นะครับหากว่ามันค้างอยู่ตลอดไม่ผ่านมาที่ VGA หมายความว่า RAM ของเราไปไม่ได้ แต่นี่ข้ามมาแล้วข้ามมาที่ VGA หมายความว่า RAM ของเราสามารถวิ่งที่ 5066 เมกะเฮิรตซ์ตามที่เราปรับตั้งเอาไว้ได้ และมาตรวจสอบกันดูว่านะครับความเร็วที่ได้ 5066 จริงหรือเปล่าสำหรับแรมคู่นี้จะเห็นได้ว่าไม่ได้มีอะไรยุ่งยากนะครับไม่ได้วุ่นวายอย่างที่หลายๆคนคิดกับเมนูหรือกับลูกเล่นที่ชื่อว่า Memory Try It มาแล้วซูมให้ดูสักนิด ตอนนี้ผมได้ความเร็วแรมมาที่ 2532 คูณ 2 นะครับก็จะได้ 5066 โดยประมาณ ซึ่งมันจะแกว่งบ้างเล็กน้อย เพราะว่า B clock หรือ base clock ไม่ได้ 100.0 ตลอดเวลานะครับ มันก็เลยขึ้นขึ้นลงลงนิดๆหน่อยๆนี่จังหวะนี้ 100 ก็เป็น 2533.5 คูณ 2 ก็ได้ 5066 นะครับ จากนั้นพอผมได้แบบนี้แล้ว หากว่าพอใจที่จุดนี้ก็ทำการเปิด CPU-Z ให้ครบ 4 แท็บ และเปิด Hardware Info อีก 1 แท็บ ทำการ capture ภาพหน้าจอนะครับ ในส่วนของอุณหภูมิ นี่ ประมาณแบบนี้ จากนั้นก็ CPU-Z อีก1แท็บ CPU-Z นี่ก็ต้องมี Memory มีแท็บ SPD Show RAM แท็บ Show Motherboard และแท็บ Show CPU คุณสามารถใช้ CPU โมเดลไหนก็ได้ RAM ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ จากนั้นทำการ Print Screen และ กลับเข้าสู่ หน้าเว็บไซต์ของ MSI 3 แท็บ แบบนี้แล้วก็ ทำการ Submit นะครับ กรอก รายละเอียดต่างๆ นี่เข้าร่วม แล้วก็กรอกอัปโหลดรูปนะครับ choose file เอารูปที่ผม capture เมื่อตะกี้เข้าไป นี่ เพียงแค่นี้เองกรอกด้านบนนะครับ แต่หากว่านะอีกนิดนึงจริงๆจัดได้แล้ว หากว่าต้องการลองว่ามากกว่านี้ได้ไหม2533นะครับเดี๋ยวลองมาดูนิดนึง ว่าที่ 1 ในเวลานี้ เท่าไหร่ นะครับสำหรับ สูงสุดที่มีการ submit นี่เลย Dark Lord มีเพื่อนเราจากประเทศไทยด้วยอันดับ 6 ตกมาแล้ว 2766 อันดับ 2 นี่ 2548 นะครับ 2548 ของผมที่ตรงนี้ 2533 แล้วจะทำยังไงหากว่าผมต้องการอีกนิดหน่อยเพื่อให้ชนะคนนี้นะครับ ให้ชนะ 5764 Watch ก็ทำการ Overclock อีกรอบหนึ่งกลับเข้าสู่ตัว BIOS นะครับ และไปทำการปรับอะไรยังไง เรามาชมกันนะครับ นี่ เดี๋ยวเข้าสู่เมนู BIOS เดี๋ยวผมตัดไปอีกซีนหนึ่งนะ ก็เราสามารถใช้ Base Clock นะครับเมนบอร์ดตัวนี้ถึงแม้จะเป็น B560 แต่ MSI ออกแบบมาอนุญาตหรือยอมให้เราสามารถทำการ ปรับเปลี่ยนความเร็วของ B Clock ได้ ลองดูนะครับ ตอนนี้ RAM ที่โชว์อยู่ณจุดนี้ 5066 ผมลองทำการปรับ B Clock ไปที่ 100.5 100.5 ผมได้ 5092 100.65 ได้ 5,100 และลองดูในจุดนี้ว่าจะสามารถบูตได้หรือเปล่านะครับ F10 จากนั้นทำการกด yes หรือกด enter นะครับ ก็ enter เรามาดู debug กันต่อจะไปได้ไหม 5,100 นะครับ นี่รอนิดหนึ่ง ซึ่งโหมด Memory Try It เห็นไหมว่าเราไม่ต้องปรับอะไรเลยนะครับ ปรับเพียงแค่ ความเร็วที่เราต้องการจากนั้นถ้าต้องการความเร็วในแบบเพิ่มทีละนิดทีละหน่อยสามารถปรุงด้วย Base Clock หรือ B Clock ตามที่ผมให้ชมได้นะครับคราวนี้ลองดูว่าจะถึง Windows ไหมนะสำหรับความเร็ว 5,100 เมกะเฮิรตซ์ผลคือถึง Windows เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและความเร็วที่ได้นะเป็นเท่าไหร่ลืมจริงๆมันก็ต้องเป็นตัว MSI นะครับอย่าลืมนะนี่ตอนนี้ความเร็วที่ผมได้มานะครับ 2549.5 2549.5 เท่ากับว่าที่ผม overclock ณจุดนี้นะครับกลายเป็นความเร็วในลำดับที่ 2 แล้วนะครับบางนิดหนึ่งปั๊บแล้วก็ history tab ใช่ไหมเลื่อนดูนี่เลยของผมได้ 2549 นะครับเท่ากับว่าณตอนนี้ผมได้อันดับ 2 ไปแล้วใช่ไหมนี่ 2550 ชนะแล้วนะครับพอเป็นแบบนี้ปั๊บเราก็ทำการส่งผลก็เปิด CPU-Z ขึ้นมาของ MSI อย่าลืมนะแล้วก็ให้ถูกต้องตามกติกาจากนั้นนะครับอ่ะปิดไม่เป็นไรช่างมันก็ไป Submit ซึ่งจะเห็นได้ว่าไม่ยากเลยนะครับทุกคนมีสิทธิ์ลุ้นทุกคนมีโอกาสร่วมสนุกได้ขอเพียงแค่คุณเป็นเจ้าของเมนบอร์ด MSI B560 เท่านั้นเองนะครับจะเห็นได้ว่ามันไม่ได้ยากเกินความสามารถไม่ได้ยากเกินที่จะเรียนรู้และอีกหนึ่งโปรโมชั่นสำหรับท่านที่รับชมนะครับเทปนี้หรือเทปที่ผ่านมาก็สามารถ capture ภาพนี้แล้วหากว่าไปซื้อเมนบอร์ด MSI ก็สามารถแลกคูปองจากทาง Tesco ได้มูลค่า 200 บาทนะครับโอเคตรงนี้ก็คงมีอะไรแต่เพียงเท่านี้แหละขอให้โชคดีขอให้สนุกกับการ Overclock นะครับบายครับแล้วเจอกันครับผม
'Cause if it's you, there's nothing I won't do. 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 Nothing I won't do.